สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาดูผลออกกันก่อนเนาะวันที่ห้าเดือนสิบนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาว HD นะครับผลออก เก้าหนึ่งสองสี่ห้านะครับเก้าหนึ่งสองสี่ห้า ช่วงนี้มัน มันเลยป้ายตลอดเนาะนะครับเลยป้าย แนวทางผมให้ ตัวที่ผมเน้นนะครับ เน้นทีไรขยับหนึ่งแต้มทุกทีนะครับ บวกหนึ่ง กับสี่ นะครับ มันเลยป้ายนะครับ แต่ว่าออกตรงเวลาเราก็ได้ลุ้นเนาะมันเลยป้ายนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจับให้เนี่ยสามห้าเนาะสามห้าไม่มานะครับมาสี่ห้า แค่แต้มเดียวนะครับมันขยับหนีหนึ่งแต้มนะครับ สำหรับแนวทางลาว HD เด็กเด่นก็ถือว่าสามกับหกมันก็หลุดเนาะหกผมก็ ก็ไม่อยากจะแนะนำเยอะนะครับ คืออยากให้หกเป็นหกเก้าเป็นเก้านะครับ แต่ว่าเวลาที่ผมลงแนวทางทีไรนะครับถ้ามีหกติดก็ระวังเก้าทุกที ก็เก้ามันก็มาสำหรับเลขวิ่งนะครับ ก็ถือว่าแนวทางลาว HD หลุดเนาะใกล้เคียงก็คือสามห้านะครับมันขยับหนึ่งแต้มนะครับ ทุกรอบนะครับเพราะตอนนี้ แนวทาง มัน ออกเลยป้ายตลอดนะครับ พอเลยป้ายปุ๊บผมลงแนวทางให้ทีไรมันขยับหนึ่งแต้มทุกทีนะครับถ้าท่านสังเกตนะครับ ครับก็แนวทางหลุดก็คือหลุดนะครับสำหรับลาว HD เนาะนะครับก็ถือว่าหลุดผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ <coughs> เมื่อวานนี้ก็เข้าสองตัวนะครับสามสี่ วันนี้ก็ถือว่าหลุด วันที่ห้านะครับ ไปที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ก็ชุดบินนะครับ ห้าสองเจ็ดสามศูนย์หนึ่งนะครับผลออกห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดแปดสองเก้า นั้นเลขเด่น ถ้าใครวิ่งนะครับถ้าใครวิ่งอย่างเดียวก็เข้าทั้งสองตัวนะครับ ส่วนสองตัวที่ผมเน้นให้ก็เข้าลูดด้วยนะครับลูดที่สองเก้า นะครับสองเก้าเก้าสอง ส่วนห้าเจ็ดผมก็จับนะครับแต่ไปอยู่ด้านหน้านะครับไปอยู่ข้างหน้าเนาะ ไปอยู่ด้านหน้าสองตัวเลย กับห้าเจ็ด เราไปอยู่ด้านหลังแล้วก็ได้ลุ้นเนาะสำหรับแนวทาง แต่ว่ามันไปอยู่ข้างหน้าเนาะผิดตำแหน่งนะครับผิดตำแหน่ง ส่วนสองมันก็จับให้นะครับสองเจ็ด สองสาม สองศูนย์ กับออกสองเก้า เน้นในที่สองใครนำสองไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับ สำหรับลาวสตาร์ ส่วนตัวจอของผมก็หลุดเนาะนะครับก็ถือว่าห้าเจ็ดมันก็มานะครับแต่ว่าไปอยู่ด้านหน้าเนาะน่าเสียดาย นะครับ กลับมาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางวันที่ วันที่หกนะครับ วันที่หกเดือนสิบนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ลงสองแนวทางเหมือนเดิมนะครับก็ดู ก็ดูอีกนะครับสำหรับ HD ว่ามันจะเดินหรือมันจะหยุดนะครับตามจริงมันก็เข้างวดเป็นงวดนะครับ เพราะมันยังไม่เดินต่อเนื่องเนาะสำหรับ HD ที วีมันก็เป็นอย่างนี้นะครับผมถึงไม่ค่อยจะลงให้แนวทางสำหรับลาวทีวี แต่ถ้าว่าใครอยากได้ก็ลองไปดูที่คอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นนะครับผมก็ลงให้ตลอดนะครับ แต่ว่า ไม่กล้าที่จะลงคลิปเพราะว่าเลขมันก็ถือว่า มันยังไม่เดินเดินยังไม่ไม่ดี ก็ ลงไปก็วันเว้นวันมั่งสองวันบางทีหลุดสองงวดนะครับเข้าครั้งหนึ่ง คือมันไม่เขาพัด มันไม่เสถียรเนาะคือว่ามันยังยังไม่ค่อยเดินนะครับแต่สำหรับ ลาว HD มันก็ยังเข้ายังเข้าหลุดเข้าหลุดเข้าหลุดอยู่เนาะนะครับ ส่วนลาวสตาร์ก็แนวทางก็ยังวิ่งลูดยังเดินอยู่นะครับ ครับก็แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าก็คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นนะครับฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบนะครับว่าผลจะออกอะไรนะครับก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขเท่านั้นนะครับก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับมาตามกันต่อวันที่หก เดือนสิบนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับแนวทางลาว HD นะครับ ลาว HD วันนี้ชุดวินเรามาดูชุดวินกันก่อนเนาะ ลาว HD ชุดวินวันนี้นะครับ นะครับชุดวินวันนี้ให้ที่ สามหก สี่ เจ็ด สี่เจ็ด ห้านะครับ ลาว HD กับลาวทีวีนะครับถ้าเราสังเกตดูถ้าเราเราเล่นแนวทางนะครับ มันจะไม่มีเลขหกเลขเจ็ด เลขหกเลขเจ็ดเลขเก้านะครับหกเจ็ดเก้านะครับจะไม่ค่อยหนี เหมือนโดนล็อกเลยเนาะนะครับหกเจ็ดเก้า สำหรับทีวีกับ HD นะครับ แทบทุกงวดนะครับแทบทุกรอบนะครับจะมีหกเจ็ดเก้าติดอยู่ตลอดนะครับถ้าเราสังเกตดู เรามาดูเลขเด่น นะครับเลขเด่นในวันนี้ผมให้ที่สามกับหกนะครับ ได้ตัวเดิมเนาะเมื่อวานสามกับหก นะครับ ผมให้สามมันไปสี่ วันนี้ผมให้สามกับหกมันจะกลับไปสี่หรือไป ไปเลขสี่ตัวเดิมหรือเปล่า อ่ะครับจับนะครับจับ จับคู่นะครับตัวเจาะ ก็จับไปที่สาม สามเจ็ด ขอไปผมข้ามไปตัวหนึ่งเนาะ สามเจ็ด สามห้า แล้วก็สามสี่ ส่วนเลขหกก็จะเป็นหกเจ็ด หกห้า แล้วก็หกสี่ นะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวผมจับให้ที่สาม ผมจับให้ที่สาม จับที่ มันเน้นที่เลขสามก็จะเป็น ห้า สามเจ็ด จะไปชุดเดียวนะครับ สำหรับ HD สามตัว ผมก็เน้นตัวเดิมนะครับวันนี้เน้นตัวเดิมมันได้ชุดเดิมเนาะ ก็ จะไม่หนีกันเท่าไหร่สามห้าสามเจ็ดสามห้าสามสี่หรือว่าสามสี่สามห้าแล้วก็สามเจ็ดนะครับ จุดสามตัวก็ห้าสามเจ็ด กลับไปกันต่อที่ ลาวสตาร์ เรามาดูชุดวินลาวสตาร์นะครับชุดวินลาวสตาร์วันนี้ได้ หนึ่งศูนย์สอง แปดเก้า กับหนึ่งศูนย์สองแปดเก้า ส่วนเลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่เลข สองกับแปด ผมคิดว่าตัวเก่ามันน่าจะมานะนะครับถ้าตัวเก่ามาผมก็คิดว่าเป็นเลขสองเพราะสูตรของผมมันชนเข้าที่เลขสองนะครับ ออกมาตามดูนะครับมันจะหลุดหรือว่ามันจะเดินนะครับ สำหรับเลขเด่นเนาะก็ยังเลขเด่นก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะนะครับ วันนี้ผมให้เด่นที่เลขสองตัวเดิมนะครับ แต่การจับคู่ คนละตัวกันนะครับวันนี้ก็จับให้ที่ สองหนึ่ง ขอเป็น หนึ่งสองแล้วกันนะครับ ผมจะเอาเลขน้อยไว้หน้านะครับ หนึ่งสอง แล้วก็ ศูนย์สอง ส่วนเลขแปดก็จะเป็นหนึ่งแปด แล้วก็ศูนย์แปด นะครับ หนึ่งแปด ศูนย์แปด ส่วนสามตัวนะครับสามตัวผมจะจับให้ผมจะจับให้ใช้สี่ชุดนะครับวันนี้นะครับถ้าหากว่าท่านใด ชอบก็จับเพิ่มเติมในชุดวินได้นะครับ มันออกสอง สองเก้าแล้วเมื่อวาน สองเก้าก็ น่าลุ้นเหมือนกัน ออกตัวเดิมหรือเปล่า งั้นวันนี้ผมจับให้ที่ สามตัวจับให้ชุดเดียวนะครับ หนึ่ง สอง แปด จับให้แค่หนึ่งสองแปด สามตัวนะครับ ก็ในชุดนี้เนาะ ส่วนชุดติดสองก็มีอยู่สองชุดนะครับก็เป็นหนึ่งสองกับ ศูนย์สอง ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับวันนี้ก็มีแค่นี้เนาะสำหรับแนวทางนะครับก็แนวทางทุกแนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับผมถ้าหลุดผมก็ต้องขอ ขอโทษขอไปสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ไปล่วงหน้าด้วยเนาะนะครับแต่ว่า ผมมั่นใจว่าสองนะครับมันน่าจะมาอีกนะครับสองกับแปด ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับตัวบางทีตัวที่ผมเน้นนะครับมันอาจจะไม่มาก็ได้นะครับ อาจจะมาตัวที่ผมไม่ได้เน้นให้ก็ได้นะครับ ทุกแนวทางนะครับเพราะเราไม่ทราบเนาะว่าผลมันจะออกอะไรนะครับแต่ถ้าว่าเราทราบแล้วเราก็เน้นเอาตัวที่ออกดีกว่าเนาะดีนะดีกว่านะครับ มันก็เป็นเพียงแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่หกเดือนสิบนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับขอให้โชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม